กราบสวัสดีครับ
สามสาระ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านครับ เอ่อวันนี้ผมนะครับพาทุกท่านมากราบ ไหว้นะครับ พระพุทธชินราชนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม
มาลอยอังคารเราจะมาลอยอังคารอยู่นี่
เราจะมาไหว้ พระพุทธชินราชนะครับ เมื่อกี้เราไปวิ่งอยู่ฝั่งนู้นครับ
เดี๋ยวปล่อยปลาด้วย
พระนเรศวร
เดี๋ยวปล่อยปลา
ที่เราวิ่งดูกันตะกี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาไหว้ตรงนี้เนาะ ใช่ไหม
เออตรงนี้
เนี่ยพระวิหารพระพุทธชินราช
เขาบอกให้จอดไหม
ไปจอดแล้วก็ไปจอดตรงที่จะนั่น
มาเจ้าจ้า ต้องใส่งานกีฬาเหรอ
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างในครับ
ศาลาพักผ่อน
ในบริเวณวัด จอดรถแล้ว
นะเขาจะไม่จอดอยู่ทั้งคุณเนาะ
เอา ท่านนี่จะจอดได้ตัวนี้
เออ
มันวนมาหรือเปล่า เออ น่าจะวนมาทางนี้ ไม่เป็นไรหรอก เรา กราบไหว้แป๊บเดียว
เปิดเต่า ที่ทางพระ พระเจ้าเข้านิพพาน อันนี้เป็นสามพี่น้อง
บรรยากาศก็แดดก็ สว่างจ้า นะครับ แต่อากาศก็ไม่ค่อยร้อนเหมือนเมื่อวาน มีลมโกกนิดๆนะครับ เมื่อวานร้อนจัดเลย ล้างมือกัน เอาเถอะ แมสอยู่ไหน มีไหม มีแมสไหม เขาลืมเอาแมสมา เออ โอ้ เกือบไม่ได้เข้า ใส่ให้หน่อย เกือบไม่ได้เข้าแล้วเว้ย ลืมแมส
อืมจังสี่ละ
อืม อืม พิษา ตรงไหนเนาะ
บุญ ใจกุศลได้ร่วมบุญในการบูรณะ ศาลาการประเรียนหลังเก่าของวัดหลวงพ่อ ขอคนละหนึ่งกองทุนโยมกองทุนละหนึ่งร้อยครอบครัวละหนึ่งร้อยตอนนี้ยังขาดอยู่ทั้งหมดสี่สิบสามสิบเก้ากองทุนโยม
นี่ครับเขาให้เข้าด้านหน้า
ถ่ายรูปได้
รถส่งเสียงดังระวังกิริยาใส่เสื้อผ้าเหมาะสม
คณะสัตยาญาติโยมท่านไหนจะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันรับพระเลยจ้า หยิบพระโยมหยิบพระ อ่าอธิษฐานปักที่ต้นโยม อ่าโยมมารับพระก่อนนะทำบุญหนึ่งร้อยบาทโยม
ไปเข้าไป
รับถึงพ่อก่อน อ่าคณะสัตยาวรญาติโยม ร่วมบุญด้วยกันโยมมารับเหรียญหลวงพ่อก่อนนะอย่าเพิ่งอธิษฐานอย่าเพิ่งปักโยม
ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้า
ตอนนี้ยังขาดอยู่ทั้งหมดนะโยมนะเห็นไหม สามสิบสี่เจ้าภาพสุดท้ายมีไหม อ่าอีกสามสิบสี่เจ้าภาพเจ้าภาพปูนเจ้าภาพสี อ่าอีกสามสิบเอ็ดเจ้าภาพโยมลูกค้าขอเจ้าภาพละหนึ่งร้อย ครอบครัวละหนึ่งร้อยบูรณะศาลาการประเรียนหลังเก่าโยมรับพระก่อนกี่วันก็ใกล้จะถึงแล้วโยม
ผมเข้าใจแล้วเมื่อกี้ห้ามยืนถ่ายรูป ก็คือ ยืนคนยืนแล้วก็ถ่ายรูปกับพระนะฮะมันไม่เหมาะสม นะครับก็เลยห้ามยืนถ่ายไม่ใช่ว่าห้ามถ่ายรูปนะ อ่านดีๆ นะ ห้ามยืนถ่ายรูปในพระวิหาร นะครับ หมายถึงว่าให้คนไปยืนข้างหน้าแล้วก็ถ่ายกับพระไม่เหมาะสมนะครับ เด้อนะครับ เห็นแต่อยู่ในหนังในละครนะครับมาเจอของจริงแล้วเป็นยังไงครับสวยไหม นะครับ กว่าจะออกมาเป็นลาย สวยงามขนาดนี้นะครับไม่ใช่ว่าง่ายๆนะครับเนี่ย โอ้วิจิตรศิลป์ของแท้นะครับ ไหว้พระก่อนนะครับ เดี๋ยวไหว้ดีๆกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะพา เดินชมรอบๆนะครับ นี่นะครับเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ ได้บันทึกเอาไว้ตั้งแต่สมัย นานแล้วนะครับเนี่ย
ภาพละร้อยละร้อยโยม เรื่องมาต่อไว้ห้าสิบเจ้าภาพ ตอนนี้ยังขาดเจ้าภาพอยู่ทั้งหมดยี่สิบหก
เป็นเรื่องราว
ยี่สิบเจ็ดเจ้าภาพ จากยี่สิบเจ็ดเจ้าภาพมีแม่บุญไหม โยมท่านไหนจะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน ประมาณยี่สิบเจ็ดเจ้าภาพโยม ที่ยังไม่มีโยมท่านไหนมาร่วมบุญด้วยกัน ถวายปูนถวายทรายบูรณะ ศาลาการประเรียนหลังเก่าของวัดหลวงพ่อ นักศรัทธาญาติโยมท่านไหนจะร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกัน ฝากด้วยนะ ร่วมบุญด้วยกันโยม ตอนนี้มาแล้วอีกหนึ่งซองโยมขาดอีกประมาณยี่สิบหกซองโยม โยมท่านไหนจะมาร่วมบุญยี่สิบหกเจ้าภาพ
จะพาไปดู ฝาผนังฝั่งนู้นนะครับ
รับพระก่อนโยมรับพระเสร็จแล้วก็ อธิษฐานฝากที่ต้นเลยจ้ะ
นี่นะครับ อันนี้เป็น
มาจากดาวมาแล้วโยมท่านไหนจะร่วมบุญด้วยกันฝากด้วยนะ
ภาพ เล่าเรื่องราวต่างๆนะครับ อ้าวโอเคครับ
โยมใส่น้ำเลยนะร่วมบุญด้วยกันโยม
ผมก็จะ
รอศรัทธาอีกประมาณยี่สิบห้าเจ้าภาพ
<coughs> ขอ
โยมใส่น้ำเสร็จแล้วอย่าลืมนะ
อนุญาตทำบุญก่อนนะครับ ให้ชมกันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ตอนนี้ หนึ่งเหลือยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เจ้าภาพโยม
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
บูรณะศาลาการประเรียนโยมปักแล้วนี้โยมต้นตรงนะ ต้นบุญต้นกุศลโยม โยมท่านไหน มาแล้วอย่าลืมไปร่วมบุญส่งน้ำพระกันนะ จะได้ทำความจิตใจให้ผ่องใส เราจะได้ใจร่มร่ม ฝากด้วยโยมโยมท่านไหนที่อยากจะไปร่วมบุญส่งน้ำพระ ส่งน้ำพระธาตุก็ไปร่วมบุญกันได้ ส่วนโยมท่านไหนจะถวายศาลาก่อนเจดีย์พระธาตุก็ ตามกำลังศรัทธาไม้อยู่ตรงนี้
จุดคัดกรอง เดี๋ยวผมขอกราบ ก่อนนะครับผม อันนี้คือคาถานะครับ คาถา ท่องเอาเด้อพี่น้องนะ ไป เอาไป ห้าถูก ก็ขอให้พี่น้องนะครับจงได้บุญ นะครับ กับการมาทำบุญครั้งนี้นะครับ ผมก็เป็นตัวแทนเนาะพาพี่น้องทำบุญ ขอบคุณมากๆนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม จะไปที่ไหนนั้นก็ ติดตามกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ